สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คาวพีซแลคโต เอ ไอ เอส
ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น อะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม
แค่คำว่ารักคำเดียว ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ เก็บไว้เพื่ออะไร ได้แต่โกรธตัวเอง ที่ทำเป็นเห็นชา ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น อะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม จะมีไหมสักวันที่ฉันกล้าบอกคำคำนี้ ที่จริงฉันนั้นรัก รักเธอหมดใจ
เล่นละครคู่กันนะคะ แล้วก็ยังมีร้องเพลงเพราะๆคู่กันอีก feedback เป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีครับ
ก็ดีนะคะ ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกที่ได้ featuring ค่ะ ก็เป็นเพลงแรกที่ร้องคู่กัน
ก็สนุกดีครับเพลงก็เพราะเนื้อหาก็ตรงไปตรงมา
อืม
ฟังแล้วเข้าใจง่ายครับผมก็ตามเนื้อเรื่องเลยอืม
อืม
ใช่
อืม
เวลาร้องแล้วอินไหม
ก็อินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพี่พี่พี่หนึ่งก็เขียนแบบว่าตาม character เลยค่ะ
ใช่
อืม
แต่เห็นว่าแต้วนี่ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
หลังๆเนี่ยค่ะต้องต้องออกกำลังกายนิดนึงค่ะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
คนอื่นๆล่ะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายยังไงบ้าง
โอ้โห
ผมก็ให้แต้วช่วย train ครับในเรื่องของ
อะฮะ
ทำอะไรวิดพื้น
Body weight
วิดพื้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เหรอ
พอแต้วอยู่กองนี่แต้วก็ฟิตมากครับวิดพื้น sit up
ใช่หรอ
พูดไปเรื่อยมาริโอเนี่ย
อ่ะ ยังไงล่ะอีกสองคน
ก็ออกกำลังกายเหมือนกันครับก็เล่นเล่นหลายๆอย่างฮะหลายๆกีฬาใช่
ออกกำลังกายเยอะ
เนี่ยเขาเล่นหลายอย่างครับทั้ง
ครับ
wakeboard ด้วยแล้วก็
เห็นมีอยู่วันหนึ่งเล่นกีฬาประมาณสามสี่อย่างได้ค่ะลง
ครับ
ครับ
ไอจีใช่ไหม
สักพักไปยิงธนูสักพัก
ใช่ใช่ครับ
wakeboard
ตีอ่าโยคะมี
โยคะด้วยโยคะ
มีโยคะด้วย
มีอะไรเนี่ยเชือกอ่ะเอ่อ
โยคะ
Aerial ป่ะคะ
ฟลายอ๋อไม่ใช่
อ่าเชือกเหมือนกับพี่จ๋าเล่นนะครับ
อ๋อปีผ้าพี่จ๋า
เหมือนกายกรรมอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออปีนผ้าพี่จ๋าครับ
อืม
อยากจะเชฟบะบ้างนะก็เลยแบบว่า ต้องเล่นบ้าง
ไปบินได้ยังไงอะ
เห็นจากพี่จ๋าครับผมก็ลองไป เล่นดูวันแรกก็ติดใจ
จริงๆคือจริง ๆ คือยาย่าเขาต้องไป
ใช่ค่ะ
เข้าฉากไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วคุณไปทำอะไรอ่ะ
ไปเฝ้า
ไปลองดูก่อน
วันวันนั้นคืออันนั้นคือครั้งที่สามที่สี่ที่ผมไปนะครับ
อืม
ที่เห็นมีน้องย่าไปด้วยครับ
อันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นเกาะเป็นลิงเลย
เนี่ยหนูขึ้นแค่นี้เองค่ะอายมาก
อ๋อ คุณจะบอกว่าคุณน่ะไปก่อนแล
ไป้ก่อนแล้วไปก่อนนั้นนั้นแล้วใช่ครับ
วอ๋อ
อืม
นึกว่าไปเฝ้า
<laughs>
แต่สำหรับณเดชน์นะคะ ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหนนะคะ ก็จะต้องเจียดเวลาไปเป็น sportman ตลอดใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับผมคือบางทีถ้าว่างเนี่ย จะมีเวลาแบบไปออกกำลังกายครับผมซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้ๆกับ
อืม พี่ เน็ต
wake park
อืม
นะครับผมก็จะไป เล่น wake ตลอดเวลาเพราะว่าหนึ่งคืออากาศมันก็ร้อนเราไปเล่นน้ำมันก็เย็นสบายด้วย
อืม อืม
พักหลังมาก็เล่นอะไรที่มันเบาๆสบายๆไม่ได้หักโหมจนเกินไปตอนนี้ก็เริ่มไปแบบลองเล่นกอล์ฟดูเล่นกอล์ฟเริ่มไปยิงธนูเริ่มไปอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่
เวลาไอ้เวฟนี่ยืนเลยเหรอยืน
ทั้งยืนทั้งนั่งครับ
มันได้กำลังขาว่างั้น
ได้ได้ได้ทั้งขาได้ทั้งตัวได้ทั้งเอวได้ได้หมดเลยครับใช่
อืม
ก็เดี๋ยวพาไปเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไทยเวกพาร์คนะครับผมก็เป็นที่หนึ่งที่ผมเนี่ยมาใช้กิจกรรมเวลาว่างเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับกับการเล่น wake กับการเล่น kneeboard และการเล่นบ้าๆบอๆอยู่ที่นี่นะครับผมวันนี้เนี่ยก็เลยอาสาพาเจ้าปาวานมาด้วยเผื่อจะได้เล่นโชว์นะครับผมยังไงไปดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างฮะ อันนี้เป็นตัวที่ เขาเรียกว่า kneeboard นะครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเพราะว่า มันเล่นง่ายสบายๆใครเล่นก็ได้คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กเป็นเล็กหรือว่าน้ำหนักเยอะตัวอะไรเงี้ยจริงๆอันนี้เล่นได้แล้วก็ดีมากๆแล้วก็ได้กล้ามเนื้อทั้งช่วงบนแล้วก็ช่วงเอวด้วยก็ลดหุ่นไปด้วยในตัว คงไปได้ไกลมากครับคงอยู่ประมาณนี้ฮะ จริงๆ ต่อไปผมจะเล่น wakeskate ให้ดูนะครับ ลองดูครับ นี่คือเพื่อนของผมเองครับ ซื้อมาเฉพาะการนี้โดยเฉพาะครับ จะพาปลาโลมาเที่ยวบึงครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ กิจกรรมนะจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีทางออกของเอ่อความเครียดหรือว่าความกดดันหรือว่าการทำงานเหนื่อยๆเนี่ยก็มาหากิจกรรมดีๆการออกกำลังกายดีๆได้ที่ไทยเวกปาร์คหรือว่าจะเป็นกีฬาที่คุณชอบก็ได้นะครับผมยังไงมีโอกาสมาเจอกันนะครับ
โอ้โห sportman จริงๆครับ
Extreme สุดๆผาดโผนมาก
นะ
แล้วเราก็ได้เห็นข่าวนะคะ ของณเดชน์กับคุณแม่เนี่ย รับอุปการะเด็กอยู่ด้วยตอนนี้ใช่ไหมเอ่ย
อื
อ๋อใช่ครับก็มีน้องคนหนึ่งนะที่อุดรก็ช่วยในเรื่องของอ่าค่าเรียน
ม อืม
น้องเขาอืม
ผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงครับจบม
อ้าว
หก แล้วตอนนี้กำลังเรียนวิชาชีพอยู่
ใจบุญจริงๆเลยนะเห็นไปทำบุญทำทานกันอยู่ตลอดเวลาแล้วกับยาย่าเมื่อไหร่จะมีทริปทำบุญกันอีกอะ
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวก็มีเร็วๆนี้ฮะหลังคอนเสิร์ต Give Me Five ครับผมก็จะไปทำบุญที่อุดรต่อเลยวันที่ยี่สิบหก
อืม
ตุลาที่วัดป่านาหลวงจังหวัดอุดรครับผม
อืม
เมื่อกี้คุณพูดถึงคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
นะคู่จิ้นณเดชน์มาริโอเขาก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปถึงไหนกันแล้ว
เออ
แยกย้ายกันซ้อมครับ
ซ้อมใช่ครับผมตอนนี้อยู่ช่วงของการซ้อมแล้วก็ ฟังเรื่องของ sequence ต่างๆว่า
ใช่ครับ
เราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็เรามีอะไรเสนอเขาบ้างว่าเราอยากทำอะไรที่มัน
ที่เราชอบ
ที่มันชอบครั้งนี้มันก็คือการรวมพลคนบ้านพี่เอนะครับผมมาอยู่ในคอนเสิร์ตเดียวกันแล้วก็จะมีศิลปินรับเชิญมีแขกรับเชิญมาอีกอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นใคร
อืม น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากๆแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่
ยี่สิบห้าตุลาที่ Impact
ยี่สิบห้าตุลาครับ ที่ Impact ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะจะให้ทุกๆคนเนี่ยนะคะฝากผลงานของตัวเองกันเอาไว้หน่อยค่ะ
ฝากติดตามรอยรักหักเหลี่ยมตะวันด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูรอยฝันต่อเพราะว่ากำลังตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยฮะ ก็ไงฝากไว้ด้วยครับ
ก็ต้องขอฝากนะคะสำหรับ The Rising Sun ค่ะ รอยฝันตะวันเดือดค่ะ จริงๆ จะเจอทั้งสี่คนนะคะ ก็ต้องคอยรุ้นดูค่ะว่าเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
The Rising Sun ครับผมพุธพฤหัสนะครับผมเจอกันแน่ครับผม
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสี่ท่านนะคะ ที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณคร
ะ
ะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะสามแซบนะคะ ก็ขอส่งท้ายความสุขอีกหนึ่งเรื่องค่ะ อันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นการคืนความสุขให้กับคนในชาตินะคะ กับโครงการสายข้อมือคืนความสุขรักกันไว้เถิดนะคะ ด้วยการร่วมบริจาคเงิน สิบ บาทนะคะ ก็จะได้รับสายข้อมือหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ซึ่งจัดทำโดยมูลนิธิ King Power ค่ะ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมคืนความสุขให้คนในชาติค่ะ
รายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะจะมอบให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อที่จะสนับสนุนกิจกรรมคืนความสุขนี่นะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
อ่ะละแค่เท่าไหร่นะ
ขาวด้วย
สิบบา
บาทเอง
ทค่ะพวกเรานะคะสามารถร่วมบริจาคกันได้นะคะที่
ช่วยๆกัน
King Power นะคะ Downtown Complex นะคะ สาขารางน้ำนะคะศรีวารีและพัทยา และก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เฉพาะสาขาที่ร่วมรับบริจาค และจุดกิจกรรมคืนความสุขของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสชนะคะ ทั่วประเทศค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามได้ที่ King Power Contact Center ค่ะ หนึ่งหกสามหนึ่ง นะคะ
ค่ะวันนี้เราก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมคะพบกับรายการสามแซ่บได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาบ่ายโมงวันนี้
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ใครจะไปหัวหิน
พี่โอครับ
ทันไหม
โพลิพัทจัดให้